ถึงคนที่เจอคลิปนี้นะคะ นี่คือสัญญาณจากนางฟ้าถึงคุณนะคะ ใช้ไพ่ Angel ให้นะคะ หรือว่าไพ่บอกอะไรคุณเนาะ เอาเปิดสดๆให้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ มาดูกัน ถือว่าเป็น guideline นะ อ่า ตอนนี้รู้สึกว่า คนที่เห็นคลิปนี้ คุณมีความเหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยใช่ไหมคะ เหนื่อยมาก ความรับผิดชอบเยอะ หน้าที่เยอะ วางไม่ได้เลยนะคะ สิ่งที่ทำมัน มัน เขาเรียกว่า มันมีแต่คุณเท่านั้นนะคะ ที่ ที่จะต้องจัดการกับทุกอย่างในตอนนี้นะคะ แต่หมอรู้ว่าความเหนื่อยของคุณจะไม่เสียเปล่านะคะ คุณเห็นว่ามีนางฟ้ามากระซิบคุณอยู่ ความเหนื่อยของคุณจะไม่เสียเปล่า คุณได้กำลังใจ คุณรู้ว่าข้างหน้าเป้าหมายของคุณมันคืออะไร อย่าท้อนะคะ ตอนนี้ความเหนื่อยของเราเนี่ย มันแบบพยายามมันดีที่สุดแล้วนะคะ มาดูต่อ ว้าว Two of Cups นะคะ คุณกำลังจะได้พบได้เจอกับกัลยาณมิตรนะคะ กับเนื้อคู่ หรือแม้แต่คำว่า ไม่รู้สิ หมอรู้สึกมันเป็นความช่วยเหลือ มันมาจากคำว่าแรงดึงดูดด้วย อ่ะ หลายคนนะคะกำลังเครียดนะคะ อยากจะคุยกับใครสักคนนะคะ หรือว่าอยากจะเคลียร์ใจกับใครสักคนอยู่ก็ได้ เครียดคิดมากคิดเยอะนะคะ ก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณจะมาเจอคลิปนี้ คุณเครียดนะคะ บางคนก็เครียดว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เออ จะเต็มที่ไหม เออ จะแบบว่าชัดเจนหรือเปล่า หรือว่าบางคนก็เครียดว่างานผลลัพธ์จะออกมายังไงนะคะ เออ จะไป meeting แล้วจะเป็นยังไง ผลจะออกมายังไงนะ นอนไม่หลับเลยทีเดียวนะคะ คือคุณรอคอยผลลัพธ์อะ อืม ซึ่งก่อนที่จะมาเจอคลิปนี้นะ นอกจากจะเครียดแล้วอะ เงินก็หมุน งานก็หนักนะคะ แล้วก็วนลูปอยู่กับเรื่องเดิมๆ on on off off กับความสัมพันธ์นะคะ อืม นี่คือสถานการณ์ที่คุณเจอ ถ้าคุณไม่ใช่สถานการณ์ที่พูด แสดงว่าคลิปนี้ไม่ใช่ของคุณ แต่ถ้าคุณเป็น energy นี้นะคะ เหนื่อย รับผิดชอบเยอะ งานเยอะ ปรับตัว หมุนเงิน แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มัน เอ๊ะ ไม่รู้จะเอายังไง อย่างเงี้ย เออ เครียดเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ นี่คือคลิปของคุณ ถ้าไม่ใช่ผ่านก่อนนะคะ ทีนี้มาดูไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้น ไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ นางฟ้าขอไฮไลท์หน่อยนะคะ เมื่อกี้เราดูพลังงานแล้ว ทีนี้มาดูจากนี้ไป จากนี้ไปนานเท่าไหร่มาดู ขอ timing หน่อยได้ไหม เดี๋ยวนะ หา timing เอานี้แล้วกัน หลังจากที่คุณเจอคลิปนี้นะคะ ขอ timing ขอ timing ก่อน ทำไมเป็นขวดเหล้า Stop opposite first อ่ะ หยุดที่เครียดก่อน หยุดที่จะเครียดนะคะ Is worth waiting for คุณค่าที่คุณคู่ควรนะคะ เอ ที เอ Space Date ยังไม่ใช่ ขอ timing นะคะ อ่ะ เขายังไม่ได้บอกจังหวะมา ยังไม่ได้บอกตัวเลขของเวลาในการรอคอยมา งั้นเราเปิดอันนี้ก่อนเนาะ รู้แต่ว่า it's not worth to waiting for อย่าเพิ่งไปโฟกัสที่เวลา มาดูนี้ก่อนดีกว่า ไฮไลท์นะคะ Four of Swords นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องให้ความสำคัญกับการนอน การพักผ่อนนะคะ เออ หรือว่า เวลาที่เราเครียดเครียด หรือว่าอารมณ์เราไม่ดีอ่ะ มันจะดึงดูดนะคะ ผลลัพธ์ที่ negative ดังนั้นคุณจะต้องจัดวางจัดการนะคะ จัดวางอารมณ์หรือก็ relief มันนะคะ เป็นไพ่สี่ดาบมันเป็นไพ่แห่งการทำสมาธิด้วย อ่ะ สี่คทาขึ้นมา โอ้ The Tower ขึ้นมา ช่วงนี้จะต้องระวังนะคะ ของที่แบบเสียหายที่ต้องซ่อมแซมภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางครั้งอะในบ้านเราเราอาจจะแบบมีบางอย่างที่รบกวนคุณนะคะ ที่ทำให้คุณแบบนอนไม่หลับหรือเปล่า เออ อาจจะเป็นเสียงนะคะ เสียงของอุปกรณ์หรือว่าเครื่องใช้หรืออะไรที่มันแบบว่าเออต้องไปเช็คแล้วกันนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเงี้ย Three of Cups อีกหนึ่งใบสุดท้าย Ace of Wands เอาแล้วค่ะ ถึงความเหนื่อยของไฮไลท์ของคุณ เอ้ยไม่ใช่ ความเหนื่อยของคุณสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ สิ่งที่คุณต้องทำคือการเติมพลังชีวิต การนอนพักผ่อนนะคะ อืม ใครที่รอคอยในเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าข่าวดี หมอโบรู้สึกว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์เข้ามานะคะ บางคนเนี่ย เซอร์ไพรส์เนี้ยจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่เกี่ยวกับครอบครัวที่อยู่ที่อาศัย หรือว่างานงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะ คุณอาจจะได้ไปสถานที่หนึ่งที่เป็นแบบงานเลี้ยงงานสังสรรค์ก็ได้ รวมไปถึงจะมีข่าวดีเข้ามาอย่างฉับพลัน ซึ่งเป็นข่าวดีที่ดีมาก ทำให้คุณได้เฉลิมฉลอง หรือแบบมีความมั่นคงได้นะคะ ในเรื่องของการงานอย่างเงี้ย แม้แต่ความสัมพันธ์ด้วยนะคะ จะมีแบบมีเรื่องเข้ามานะคะ แต่บ้านเป็นเรื่องที่ดีนะคะ มันเป็นเรื่องที่ดี อืม แบบไม่คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้น ขอดูไทม์ไลน์ เอ้ย ขอดู timing หน่อยนะคะ กี่วัน อืม ไม่ขึ้นอ่ะ อุ๊บ อีกสองใบถ้าไม่เปิดก็คือ when you relieve retention ขอตัวเลขนะ ขอตัวเลข at the night รู้แต่ว่ามันเป็นกลางคืนนะ กลางคืน ดึงม่านถ้าไม่เห็นก็ไม่เอาแล้วนะ November ค่ะ ในเดือน November นะคะ จะมีเรื่องบางอย่างหรือข่าวบางอย่างเข้ามานะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันเพื่อแบบ confirm ข่าวดีหรือเรื่องดีๆที่เข้ามาด้วยค่ะ love ๆค่ะ